สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ต่าย MC99 มีรถสวยๆที่สำคัญไมล์น้อยมากพี่ไมล์แค่ 16,000 โล มานำเสนอมาให้ข้อมูลมาให้พี่ๆเพื่อนๆที่อยากได้ 4 ประตูไททันโฉมปี 2019 อยู่แล้วได้เป็นทางเลือกพี่คันนี้เลยครับ Mitsubishi Triton 4 ประตูตัวสูงตัวพัดนะครับ เกียร์ธรรมดาเป็นรุ่น GLS เนี่ยแหละครับ ที่สำคัญเหนืออื่นใดจะได้รายละเอียดมากกว่านี้ กรุณาต่ายสักนิดพี่กดติดตามช่องต่าย MC99 ช่อง YouTube ช่องนี้ผมสักหน่อยนะครับ หรือจะสะดวกโทรหาต่ายก็ 094-556-1036 ครับ 094-556-1036 เบอร์นี้พี่สามารถไปใช้เป็นการเพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้ สอบถามได้ปรึกษาได้ไม่ขัดข้องอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ หรือจะคอมเมนต์อะไรยังไงอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นที่สำคัญขอบคุณมาก มาเข้าเรื่องรถสวยๆสีขาวคันนี้กันก่อนมิตซูบิชิคันนี้นะครับ พร้อมเลยดีกว่าทั้งล้อแม็กทั้ง 4 ประตูได้เบาะหนังด้วย GLS ก็จริงแต่คันนี้พี่ได้เบาะหนัง เกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ที่สวย ราคาเราเปิดไม่แพงที่ปี 2019 รุ่น 2019 แต่จดทะเบียนเนี่ย มกราคม 2020 ใช้คำนี้ละกัน ซึ่งก็ใช้คำว่าปี 2019 ไปก่อนนะครับ พี่จะได้ไม่โกรธไม่เคืองว่าทำไมเล่มจด 19 มาบอก 20 คือเขาซื้อปี 19 ปลายปีนะ แล้วก็ได้รถได้ทะเบียนก็ 7 มกราคม 2020 เนี่ยแหละครับนะ ปี 19 คันนี้ให้ขายข้องใจกันไปพี่ 579,000 บาท คันนี้เปิดเต็มจัดจะเปิดถูกๆพี่ 579,000 บาท รถใช้งานมาแค่ 16,000 โล 16,000 โล แทบจะไม่ได้ท่องเที่ยวไปไหนเลยพี่ มาให้พี่เลือกมาให้พี่เป็นเจ้าของเหนืออื่นใดอีก อยากดูตัวจริงมาหาต่ายที่ MC999 หรือโทรหาต่าย 094-556-1036 มาพี่ชมห้องเครื่อง รถสวยรถดีต้องชมพี่ต้องชมต่ายบอกตรงๆเนี่ยนะครับ เครื่องยนต์ของมิตซูบิชิเลยดีกว่าต่ายเปิดทุกคันนะพี่น็อตทุกคันน็อตยังไงก็แล้วแต่ทุกตัวของเราไม่ว่าจะฝาใต้ฝากระโปรงนั่นแหละน้องให้ดูแล้วนะเนี่ยนะครับไม่มีขยับไม่มีถอดนะครับ ระบบเบรก ABS มีแน่นอนเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 181 แรงม้า เล้าใจแน่นอนยิ่งเกียร์ธรรมดาด้วย เล้าใจสุดๆ หน้ามาทรงนี้เลยพี่ไฟเฟยต่างๆ สวยกริบ สีขาว เดินชมได้เลยดีกว่าพี่ที่สำคัญ ได้ล้อแม็กสวยๆ แบบนี้ไปนี่แหละเห็นไหมครับพี่ เราเอารถสวยมา เราเอารถดีมา เราให้พี่หมด ราคาเราเปิดแค่ 579,000 บาท ซื้อสดซื้อผ่อนยังไงก็โทรมา 094-556-1036 พี่ ถ้าผ่อนไม่ดาวเลยผ่อนอยู่ 11,832 บาท 7 ปีนี่แหละครับพี่ให้ข้อมูลกันจะแต่ถ้าจะดาวแสนสองแสนแนะนำทักต่ายได้ถามต่ายได้เดี๋ยวต่ายกดเครื่องคิดเลขให้นะครับว่าจะเอาอะไรยังไงนะครับที่สำคัญก็ของแถมก็มีอยู่แล้วยางอะไหล่แม่แรงขันล้อขันยางอะไหล่น้ำมันการเติมการดูแลน้ำมันเครื่องห้องเครื่องให้อันนี้จัดไปเดี๋ยวให้น้องเข้าข้างหลังครับผม คันนี้ได้เบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยนะครับเบาะหนังเดินได้ตะเข็บสีแดงโลโก้ภายในต่างๆพวงมาลัยฟังก์ชันต่างๆนะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับเกียร์ธรรมดากล้องหลังพร้อมนี่หน้าจอเห็นแล้วนะครับว่าเข้าเกียร์ R ปุ๊บก็จะเห็นกล้องเห็นอะไรที่ชัดเจนเพราะหน้าจอใหญ่รถวิ่งมา 16,865 กิโลนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับที่นี่คันนี้เป็นกุญแจสตาร์ทเพราะมาในรุ่น GLS กระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าถุงลมนิรภัยระบบเบรก ABS แม็กสวยยางสวยรถสวย 16,000 โลอดใจไม่ไหวยังไงก็ 094-556-1036 ครับ 094-556-1036 เบอร์นี้ให้คำปรึกษาเรื่องรถยนต์หรืออยากได้รถยนต์โทรหาเบอร์นี้ต่ายยินดีรับใช้ต่ายยินดีพร้อมให้บริการนะครับอย่าลืมคิดถึงต่ายสักนิดนะครับถ้าพี่อยากได้รถยนต์มือสองคิดถึงต่ายสักหน่อย 094-556-1036 ครับผมสวัสดีครับ